สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว แม่แอ๋วจะมาชวนเพื่อนๆทำขนม ที่ขึ้นชื่อของอิตาลีนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ แบบนี้นะคะ ทิรามิสุนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำทำยังไงเนาะ มาดูกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแยกไข่ก่อนนะคะ เราแยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะ ตีจนขึ้นฟูเนาะ พอตีไข่จนขึ้นฟูเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนของไข่ขาวไว้ก่อนนะคะ ไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมนะคะ โดยตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเนาะ ประมาณนี้นะคะ ตามคลิปเลยนะคะ ครีมที่เราตีจนขึ้นฟูแล้วเราก็จะไปเก็บพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่แดงนะคะ โดยผสมไข่แดงกับน้ำตาลนะคะ เราจะ ตีน้ำตาลจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนจากไม้พายมาเป็นที่ตีนะคะ เพราะว่าใช้ไม้พายคงจะละลายยากสักนิดนึงเนาะ <laughs> พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะมาเติมในส่วนของครีมชีสนะคะ เติมครีมชีสลงไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนไปเลย คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาเติมในส่วนของวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้แล้วนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ เติมทีละน้อยไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะคนเบาๆโดยการคนตะล่อมนะคะ เราจะไม่คนแรงๆนะ เราจะ ลักษณะเหมือนในคลิปนะคะ คือคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมในส่วนของไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวที่เราตีขึ้นฟูไปแล้วนะคะ ลักษณะเดียวกันกับครีมเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ เติมทีละน้อย อย่าเติมทีเดียวนะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะคะ อย่าคนแรง ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ อย่ามองข้ามนะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาเทครีมทั้งหมดลงในถุงสำหรับบีบนะคะ เพื่อสะดวกในการใช้งานเนาะ ต่อไปเราจะมาเตรียมกาแฟกันนะคะ โดยใช้กาแฟประมาณ 2 ช้อนชาเนาะ น้ำตาล 2 ช้อนชา แล้วก็น้ำร้อนนิดหน่อยนะคะ กาแฟเราจะเอาไว้ใช้จุ่มกับขนมปังนะคะ ขนมปังที่เราใช้ทำจะเป็นขนมปังเฉพาะสำหรับที่เขาจะมาทำทิรามิสุนะคะ จุ่มขนมปังลงไปในกาแฟแล้วก็เอาไปวางในพิมพ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็บีบครีมทับลงไปเลยนะคะ ในส่วนของครีมเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะกะให้ได้ประมาณ 2 ชั้นเนาะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้ชั้นต่อไปด้วยนะคะ จากนั้นก็จะโรยด้วยผงโกโก้เพื่อความสวยงามค่ะ ต่อไปก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะคะ คือใส่ขนมปัง ใส่ครีม แล้วก็โรยด้วยโกโก้นะคะ แต่งหน้าขนมตามใจชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็แต่งไปเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาเนาะจากรุ่นสู่รุ่น <laughs> อันนี้สูตรนี้ก็ได้มาจาก พี่สาวของสามีนะคะ ซึ่งเป็นคนอิตาเลียนเนาะ สูตรนี้เป็นสูตร original เนาะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ติดตามช่องแม่แอ๋วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ